شمالي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ขอความสุขความเจริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแก่ท่านผู้ชมที่รักและเคารพยิ่งทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับท่านทั้งหลายเกี่ยวกับเรื่องของ บัญญัติศาสนาเกี่ยวกับเรื่อง การถือศีลอดในเดือนชาวาล เดือนนี้เป็นเดือนชาวาลซึ่ง เป็นเดือนที่ติดต่อกับเดือนรอมฎอน เพราะฉะนั้นเดือนชาวาลนี่จึงมีความสำคัญ อย่างใหญ่ยิ่ง อย่างยิ่งใหญ่ที่เราควรที่จะนำสิ่งต่างๆเหล่านี้เอามาใช้ เพราะว่า เดือนชาวาลนี้เป็นเดือนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกให้เราถือศีลอด6วันในเดือนชาวาล เพราะฉะนั้นการถือศีลอดในเดือนชาวาลนี้ เป็นเดือนที่เราและท่านทั้งหลายควรจะสนใจเป็นพิเศษ ควรที่จะนำสิ่งต่างๆเหล่านี้เอามาปฏิบัติมากระทำ เพราะว่าในเดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือว่าเป็นเดือนที่สำคัญยิ่ง เพราะฉะนั้นการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้น จึงมีภาคผล มีกุศลผลบุญมากมายเหลือเกิน ใครก็ตามที่ได้ละเว้น ไม่บวชในเดือนรอมฎอนเป็นที่น่าเสียใจมากเพราะว่าผลบุญของเรานั้นจะต้องขาดไปอย่างมากมาย ทั้งนี้ก็เนื่องจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ทรงกล่าวไว้อย่างนี้ เป็นหะดีษที่ริวายะห์โดยท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า กอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอบีฮุรอยเราะห์ได้บอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ทรงกล่าวไว้อย่างนี้ มันอัฟตรเยามันมินรอมฎอน บุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตามได้แก้บวชไม่บวชในเดือนรอมฎอนจะด้วยกรณีใดๆก็ตาม มินกอยริรุกสเตนโดยไม่มีข้อผ่อนผันใดๆไม่ได้เดินทางหรือผู้หญิงก็ไม่มีประจำเรือนไม่เดินทางไม่เจ็บป่วย นะไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นเขาไม่บวชเอง วะลามอรดินและก็ไม่มีการเจ็บป่วยใดๆแต่ไม่บวชถ้าเป็นอย่างนี้แล้วนบีบอกว่า ลัมยักดีฮิซามุดดะฮริกุลลิฮิ ว่าถ้าหากเขาจะกอฎอเขาจะชดใช้การถือศีลอดตลอดทั้งปี วะอินซอมะฮูก็ไม่สามารถจะถือศีลอดไม่สามารถจะได้ผลบุญเหมือนการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเพียงวันหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นวันหนึ่งในเดือนรอมฎอนนี้ถ้าเราจะไปชดใช้ที่ถ้าเราจะ ไปบวชชดเชยในเดือนอื่นตลอดทั้งปีก็ไม่ได้ผลบุญเท่ากับวันหนึ่งที่เราได้ขาดไป นี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงต้องคิดต้องพิจารณาว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันเป็นความสำคัญของการถือศีลอด ในเดือนรอมฎอนเดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่มีความสำคัญ เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องสนใจเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราขาดวันหนึ่งมันจะเสียผลบุญไปถึงขนาดนี้เพราะฉะนั้นในการถือศีลอดของเดือนรอมฎอนนั้นถ้าเราขาดไปแล้วก็ควรจะถือศีลอดชดใช้นะจะในเดือนชาวานเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งอะไรก็ตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่มีรุกซอ อย่างที่เรียนไปแล้วไม่มีข้อผ่อนผันใดๆเช่นไม่ได้เดินทางไม่เจ็บป่วยไม่ใช่ผู้หญิงผู้หญิงคนนั้นก็ไม่มีประจำเดือนถ้าเป็นอย่างนี้ไม่บวชไม่เจตนาไม่บวชเราจะไปบวชใช้ตลอดทั้งปีก็ไม่ได้ผลบุญเท่ากับวันหนึ่งของเดือนรอมฎอนนี่เป็นความสำคัญของเดือนรอมฎอนเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ควรที่จะมาชดใช้ในเดือนชาวานหรือเดือนอื่นก็ได้ควรที่ปัดควรกระทำ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่า เราและท่านทั้งหลายนั้น ได้ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ก็ควรจะถือศีลอดในเดือนชาวานต่อไป เพราะว่าการถือศีลอดในเดือนชาวานนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงบอกไว้อย่างนี้ นะได้ทรงบอกว่า มันซอมารอมฎอนนะบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตามที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ซุมมะอัตบะฮูซิตตันมินชาวานและเขาได้บวชติดต่อไป ติดต่อกับเดือนรอมฎอนได้เดือนชาวาน ซิตตันมินชาวาน6วันจากเดือนชาวาน นะเขาบอกว่ากุลละซะนะเตียนทุกๆปี นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรานั้นได้ถือศีลอดในเดือนชาวานกานะกะซียามิดดะฮรินบีบอกว่าเหมือนกับเขาได้ถือศีลอดตลอดทั้งปี วะฮาซาลิมันซอมารอมฎอนเขาบอกที่ว่าอย่างนี้สำหรับบุคคลที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน วะอัตบะฮูซิตตันมินชาวานแล้วก็ถือต่อไปในเดือนชาวาน เขาบอกว่ากุลละซะนะเตียนทุกๆปีถ้าเป็นอย่างนี้แล้วนบีบอกว่าเหมือนกับเขานั้นได้ถือศีลอดตลอดทั้งปี เพราะวันหนึ่งในเดือนรอมฎอนนั้นอัลลอฮฺตะอาลาให้10เท่าวันหนึ่งก็เท่ากับ10วัน30วันก็เท่ากับนะ300วัน แล้วก็อีก6วัน ก็คือในเดือนชาวาน6วันนั้นก็เท่ากับ60วันก็ปีหนึ่งก็มี360วันตามจันทรคติ ถ้าเราบวชเดือนรอมฎอน1เดือนเต็มๆแล้วก็มาถือศีลอดใน6วันในเดือนชาวานก็จะได้ผลบุญเหมือนกับเรานั้นได้บวชฟัรดูตลอดทั้งปี เดือนรอมฎอนนั้นอย่างที่เรียนให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบไปแล้วถ้าเราบวชในเดือนรอมฎอนวันหนึ่งได้ผลบุญมากมายเหลือเกินถ้าขาดวันหนึ่งเราจะไปชดใช้ตลอดทั้งปียังไม่ได้ผลบุญเท่ากับเราถึงเท่ากับเราบวชใน วันของเดือนรอมฎอนเพราะฉะนั้นเดือนรอมฎอนจึงมีคุณค่ามีผลบุญมากมายเหลือเกิน ในเดือนรอมฎอนเราบวชครบแล้วอีก6วันในเดือนชาวานเท่ากับเราบวชตลอดทั้งปี นะในเดือนชาวานนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เราได้ผลบุญเหมือนกับเดือนรอมฎอนจึงเป็นสิ่งที่เราและท่านทั้งหลายนั้นควรจะสนใจเป็นพิเศษนะเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราควรจะกระทำและก็สามารถจะกระทำได้ นี่ปัญหามีอยู่ว่า หะดีษบอกอัตบะฮูมินชาวานให้ทำติดต่อกันในเดือนชาวาน ด้วยเหตุนี้เองบรรดาอุลามะจึงบอกว่าที่อัฟฎอลที่สุดก็คือให้เราถือศีลอด นะติดต่อหลังจากเดือนหลังจากวันอีดแล้ว วันนี้วันอีดแล้วเนี่ยอีดินฟิตพรุ่งนี้แล้วก็ต่อไปเลย นะอีก6วันเพราะฉะนั้นถ้าเราบวชอย่างนี้นะ6วัน ในเดือนชาวานและรอมฎอน30วันก็จะทำให้เราบวชตลอดทั้งปี นะหรือว่าเราคนหนึ่งคนใดก็ตาม นะถ้าหากว่าไม่ได้บวชในเดือนรอมฎอน เสียบวชนะแก้บวชในเดือนรอมฎอนหรือว่ามีเหตุจำเป็นใดๆก็ตามต้องละเว้นจากการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเราจะมากอฎอในเดือนชาวานจะได้ไหม นี่เป็นสิ่งที่บรรดาอุลามะได้ให้คำอธิบายไว้ว่า ถ้าที่อัฟฎอลที่สุดนั้นก็คือเราควรที่จะใช้ซะก่อนแล้วก็รอที่ละใช้ซะก่อนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถือศีลอดต่อไปอีก6วัน หรือถ้าหากว่า เราได้กอฎอด้วยรวมกันเลยทั้งกอฎอด้วยแล้วก็เอาผลบุญเดือนชาวานด้วยถือว่าจะได้ผลบุญไหมนี่ก็ถือว่าได้ผลบุญกันแต่ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์เหมือนกับเราได้กอฎอก่อน นะแล้ว ก็ถือศีลอดเดือนชาวานต่อไป การถือศีลอดสุนัตที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ มันได้ผลบุญมากมายเหลือเกิน เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ทรงบอกไว้อย่างนี้ มันซอมะเยามันฟีซาบีลิลละห์ ใครคนหนึ่งคนใดก็ตามได้ถือศีลอด วันหนึ่งนะเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถือศีลอดที่เป็นสุนัตวันหนึ่งเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบาอะดัลลอฮุตะอาลาวัจฮะฮูอะลันนาริซับอีนะคอรีฟัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้ใบหน้าของเขาเนี่ยห่างไกลจากไฟนรกในวันกิยามะห์ซับอีนะคอรีฟันเท่ากับ70ปี นะ70ปีมีเลยเขาบอกว่าการถือศีลอด1วันเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะให้เราในห่างไกลจากไฟนรกในวันกิยามะห์นู้นถึง70ปี แค่วันเดียวเนี่ย70ปีเพราะฉะนั้นเราจะบวช6วันก็ดีหรือบวชวันอื่นๆก็ดีจะได้ผลบุญอย่างที่กล่าวมาแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า70ปีเนี่ยมันห่างไกลจากไฟนรกได้ขนาดไหน เราจะต้องคิดเราจะต้องนึกต้องพิจารณาอย่างนี้ วันหนึ่งกับคืนหนึ่งนั้นถ้าเราจะเดินทางไกล วันหนึ่งกับคืนหนึ่งได้2มัทะเลาะห์ ประมาณ83กิโลเมตรเราจะเดินทางนะจะไปที่ไหนก็ตามเถอะที่จะละหมาดกอซอดได้2มัทะเลาะห์นี้ต้องได้นะ83กิโลเมตรอันนี้เป็นวันหนึ่งกับคืนหนึ่งแต่นี้ถ้าหากว่าเราอยากจะรู้ว่า30วันเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ย เอา30วันไปคูณ83ปี83กิโลเมตรก็จะได้เท่ากับ 2,490 กิโลเมตร อันนี้เดือนหนึ่ง แต่นี้เราจะอยากจะรู้ว่าปีหนึ่งนะมันจะได้กี่กิโลเมตรก็เอา12เดือนนี้ไปคูณกับ 2,490 กิโลเมตร ก็จะออกมาถึง 29,880 กิโลเมตร อันนี้เป็นระยะทางอยากจะรู้ว่า70ปีเนี่ยนะ จะเป็นระยะทางกี่กิโลเมตรให้เรา เอา70ปีนี้ไปคูณ 29,880 กิโลเมตรเราก็จะรู้ทันทีว่าที่นบีบอกว่าซับอีนะคอรีฟัน เป็นระยะทางถึง70ปีเนี่ยมันไกลถึงขนาดไหน นะเราจะคูณออกมาจะได้ถึง 2,091,600 กิโลเมตร นะตามหะดีษนบีที่บอกว่าใครก็ตามที่ถือศีลอด วันหนึ่งที่เป็นสุนัตนะอัลลอฮฺตะอาลาจะให้เขานั้น ห่างไกลจากไฟนรก ถึง70ปี ถ้าเป็นระยะทางดังที่กล่าวตามหะดีษที่บอกมาแล้วนี้เป็นหะดีษที่ริวายะห์โดยมุสลิมเป็นหะดีษซอฮีห์งั้นถ้าเราจะคิดพิจารณาดังที่เรียนไปแล้วนี้จะทำให้เรารู้ทันทีว่า ประมาณ 2,091,600 กิโลเมตรลองคิดดูที่ว่ามันจะร้อนไหมในวันกิยามะห์ ถ้าเราได้ห่างไกลจากไฟนรกในวันกิยามะห์วันหนึ่งน่ะถึง2ล้านกว่ากิโลเมตรถ้าหาก2วันล่ะก็บวกไป บวกเรื่อยไปถ้าหากว่าเราบวช6วันเนี่ยมันจะได้ขนาดไหน นี่เป็นผลที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ ถ้าเราบวช1วันจะได้ผลบุญอย่างนี้ห่างไกลจากไฟนรกถึง2ล้านกว่ากิโลเมตร นะนี่เป็นผลบุญที่เราจะได้รับในการถือศีลอด ในเรื่องของสุนัต และคนที่ทำสุนัตนี้ท่านนบีบอกว่าเขาเป็นคนที่ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็มีหะดีษที่ริวายะห์โดยท่านอบีฮุรอยเราะห์เป็นหะดีษของมุสลิมด้วยเช่นเดียวกัน นะได้บอกว่าอย่างนี้ท่านนบีบอกว่า <coughs> วะมาตะกอรบอิลัยอับดีว่าไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่บ่าวของฉันนั้นได้ทำความใกล้ชิดกับฉัน นะใกล้ชิดกับฉัน บิชัยเอ็นด้วยสิ่งใดก็ตามจะเป็นสุนัตของการถือบวชจะเป็นสุนัตของการละหมาดหรือจะเป็นสุนัตใดๆก็ตามที่เราได้กระทำไป เขาจะอะฮับบุอิลัยยะนะ อะฮับบะอิลัยยะเขาจะเป็นที่รักยิ่งสำหรับฉันมิมมาอิฟตอรัตุอะลัยฮิจากสิ่งซึ่งที่เขาทำที่เป็นฟัรดู เพราะงั้นถ้าเราทำฟัรดูนี่อัลลอฮฺตะอาลาจะถือว่าเรานั้นเป็นคนใกล้ชิดกับพระองค์ถ้าเราได้ทำฟัรดู ทีนี้ถ้าทำสุนัตล่ะวะมายาซาลุอับดีว่าตราบใดที่บ่าวของฉันนั้นยังคง ยะตะกอรบุอิลัยยะบินนาวาฟินได้ทำสิ่งที่เป็นสุนัตเพื่อใกล้ชิดกับเรา ฮัตตาอุฮิบะฮูจนกระทั่งเรารักเขามากที่สุด ฟะอิซาอะฮบับตูกุนตุนะเมื่อฉันรักเขาแล้วกุนตุซัมอะฮูอัลลซียัสมุบิฮิเราจะฟังทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาให้เราได้รับรู้ ถ้าจะบอกอะไรเนี่ยเขาก็จะฟังเป็นหูเป็นตาที่เขาจะฟังทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบอกไปแล้วเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะรับเราขอไปแล้วเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะรับสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือว่าเราทำฟัรดูเป็นที่รัก แต่ถ้าจะใกล้ชิดกับอัลลอฮฺตะอาลามากที่สุดต้องทำสุนัต ถ้าใครทำสุนัตมากเท่าไหร่เขาเป็นคนที่ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺตะอาลามากเท่านั้นเมื่อใกล้ชิดแล้วเนี่ยเขาจะขออะไรจะทำอะไรอัลลอฮฺตะอาลาก็จะให้ หะดีษนบีตอนนี้ได้บอกว่า วะลาอินซะอาลานีอะละอาติยันนะฮูเมื่อเขาขอสิ่งใดๆจากเราละอาติยันนะฮูเราก็จะให้เขาตามที่เขาขอ วะลาอินวะอินิสตาอาซานีลาอีซันนะฮูเมื่อเขา ขออะไรหรือขอต้องการให้เราให้พ้นจากสิ่งต่างๆให้พ้นจากเขาเราก็จะรับการขอและให้พ้นจากสิ่งต่างๆที่เขาขอนี่เป็นสิ่งที่ท่านนบีซัมได้บอกไว้รอวาฮุลบุคอรีเป็นหะดีษที่ริวายะห์โดยท่านบุคอรีกับสิ่งต่างๆที่เรียนไปแล้วนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่ท่านทั้งหลายมากวันนี้เวลาของเราหมดเสียแล้วอินชาอัลลอฮ์ขอความสุขความเจริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะจงประสบกันทั้งหลายโดยทั่วหน้ากันวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
يا الله يا رحمن يا ذا الجلال، يا حي يا قيوم يا ذا الكمال. يا الله يا رحمن يا ذا الجلال، يا حي يا قيوم يا ذا الكمال. يا مدبر الأكوان شيء وراء شيء، شرق وغرب ثم جنوب وشمالي شمالي.
شمالي. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا ذا الجلال، يا حي يا قيوم يا ذا الكمال، يا مدبر الأكوان شيء ورا شيء شمالي شمالي.